แล้วเราจะได้คนละกี่ลูกคะเนี่ยอาจารย์
ลูกเดียวพอแล้วเอาอะไรเยอะแยะ
เลือกลูกที่สวยที่สุด
เอาลูกที่สวยที่สุด
เอาไปแล้วต้องไปใช้นะไม่ใช่เอาไปทิ้ง
ใส่ จะใส่เวฟได้ไหมอาจารย์ หรือใส่นึ่งดีกว่า
ใส่เวฟกิน
ใครก็จะใส่เวฟเวฟมันก็ไหม้หมดสิแก
มันมันมีที่นึ่งไข่ใส่เวฟไง
แต่แต่หม้อหม้อที่ที่เรามานึ่งอ่ะมันจะอันนั้นเลยนะมีกลิ่นอันนั้น
ใช้หม้อซึ้ง
ใช่ใช่แล้วก็ผูก
จะได้ มันจะเป็นนี่มันก็จะกลิ่นมันจะติด
เฮ้ย มันหลุด
มีที่นึ่งไข่
มันพันส่วนทางกันนะพี่
แล้วเวลาเอาไปใส่ตู้เย็นนะเราต้องใส่ถุงถุงแกงเห็นไหมถุงก๊อบแก๊บนั่นแหละผูกอย่างดี
งั้นได้
ไม่งั้นกลิ่นมันออก
ต้องใส่ช่องฟิต
เออมันต้องส่วนทางกัน
แต่ถ้าใครไม่เอาก็บอก
ส่วนกันอ่ะต้องพันให้สุดก่อนพันไปสองอันให้สุด
ต้องเอาไปใช้
ใครเอาไป
ก็คือไม่พันเส้นหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปจับไว้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเขาพันส่วนขึ้นไปแล้วค่อยไปมัด
จ้ะ พอดีมือไงพี่
จับแบบ
พอดีมือไงคะ
แบบนี้นะ อืม
ถ่ายละถ่ายแล้วก็ห่อไม่ได้แต่ถ่ายนั่นแหละ
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันอาจารย์
จริงเปล่า
จริงค่ะ มัวแต่ใส่การ์ดอยู่ ขอถ่ายตอน
จะเป็นลักษณะนี้อ่า
ไปห่ออุตรดิตถ์นะ
ค่ะ
สมุนไพรแถวบ้านครบ
ได้
อุตรดิตถ์เหรอ
เดี๋ยวหนูจะปลูกไผ่มาส่งให้อาจารย์
ไปปลูกไปอุตรดิตถ์
ไปแถวบ้านไม่มีนะ ปลูกแล้วก็ต้องหาตลาดด้วยนะ
อาจารย์นี่แหละ
ต่ออาจารย์
ได้เดือนครึ่งเดือนครึ่งสั่งที
ติดต่ออาจารย์นะปีละสองครั้งได้
เออ
มีสองครั้งอาจารย์หนูเอาลูกประคบ
ฮะอะไรนะ
ปรากฏว่าไอ้คนสั่งสบายเลยนะรอรับคนห่อที่เนี่ยสบาย
ทำไมพี่พัน
ไม่ใช่ หมายถึงว่าให้ทีไปปลูกพวกไผ่นี่ไงแล้วมาส่งอาจารย์
อาจารย์ได้ไม่ต้องไป
ด้วยอาจารย์ออเดอร์ด้วยปีละสองครั้ง